สวัสดีครับ ลาออกหรือตกงานวันที่สาม ได้อะไรบ้าง ทำอะไรบ้างนะครับ มีทั้งส่วนที่ล้มเหลว และส่วนที่ยิ่งใหญ่นะครับ เอาเข้าเรื่องเลย เอาเอาขอเกริ่นก่อน วันนี้บางทีก็ทำนู่นทำนี่กินข้าวกับที่บ้านนะครับ ไปนวดนะครับ แล้วก็กินเนื้อย่างนะ อันนี้ดูเหมือนเป็นกิจกรรมที่เบสิกนะครับ ทีนี้เนี่ย เออเผอิญเผอิญได้ฟัง อ่า แม่กุหลาบ อ่าไลฟ์กับขนมเค้กนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนางงามนะ แต่การจะเล่าว่าผมมาตามนางงามได้ไงในแบบยาว เดี๋ยวไว้วันหลังนะครับ แล้วเขาจะเปรียบเทียบระหว่างนางงามที่สวยนะ ขอไม่เอ่ยชื่อนะครับ กับนางงามอีกอีกกลุ่มหนึ่งที่สวย แต่แต่ทำไมเขาดูโดดเด่นกว่า คือนางงามคนนั้นสวยกว่า แต่นางงามอีกสามคนเนี่ยสวยน้อยกว่า ในมุมของเขาแต่ว่าโดดเด่นกว่า สามคนนั้นนะมีอย่างที่เรียกว่าพลังงานบางอย่างนะ แม่กุหลาบใช้คำนี้แล้วผมก็ตกผลึกและโดนใจผมมากนะครับ ผมคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จนะ และอ่ะเอาแค่สามคนนั้นก่อน มีพลังงานบางอย่างนะ เรียกว่า energy ก็ได้ง่ายๆที่คนก็ชอบพูดกัน อันนี้ผมว่าใช่เลย ผมสังเกตว่าคนที่สำเร็จแล้วเนี่ยมี energy ทุกคนนะครับ ทีนี้ไอ้ energy เนี่ยมันจะสร้างเนี่ยมันก็ยากอยู่นะ แต่อันนึงที่ผมตกผลึกเลยเมื่อกี้นอนคิดอยู่เนี่ย มันเหมือนกับว่า energy เนี่ยมันมาจากสิ่งที่เรียกว่าการลงมือทำแบบมีพลัง เหมือนกับว่าใส่อะทุ่มเข้าไปไง แต่ว่าอันนี้ว่าคือผมหนึ่งผมเป็นคนเฉื่อยนะ แล้วตอนเด็กเนี่ยอาจารย์เคยว่าผมแล้วผมเป็นคนเรียนเก่ง อาจารย์นี่สมัยประถมเลยนะ แล้วโอ้แต่ผมจำไม่ได้เลือนลางแต่จำจำช็อตที่ไปสัมภาษณ์กับผู้ให้ทุนไม่ได้ แต่จำช็อตที่ออกมาแล้วอาจารย์ตำหนิ ชื่ออาจารย์นะ ถ้าอาจารย์ฟังอยู่นี่ผมอยากเจออาจารย์มากนะ อาจารย์นั้นยังสาวยังสวยเลยนะครับ อาจารย์สุวดี นามสกุลเนี่ยน่าจะเป็นชาดิตนะครับ คือผมไม่แน่ใจมันมีไม่สอโซ่ก็ชอช้างนะ เขาบอกผมตอนนั้นผมยังชื่อเก่าเฮ้ยชื่อใหม่ชื่อใหม่หรือมั้งเจริญชัยอะไรสักอย่างเนี่ยเขาบอกมาอันหนึ่งว่าเฮ้ยตอบแบบนี้ไม่ได้นะ เขาถามว่าผมเอ่ออยากได้ทุนไหมอะไรประมาณนี้ผมไปตอบว่าได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรประมาณเนี้ยและหลายครั้งเนี่ยหลายคนก็ชอบพูดทำนองนี้เวลามาประกวดนางงาม หรือแม้แต่เพื่อนผมเนี่ย เอออ่ะมีอีกเรื่องเอาโอเคโอเคช่างขอโทษขอโทษนะฮะเอาประมาณนี้เอาเอาสรุปสั้นๆเลยก็คือว่า เราต้องมีความมุ่งมั่นว่าเฮ้ยผมอยากได้มากครับอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องแสดงถึงความกระหายนะครับ อืม คืออาจารย์ผมอีกคนหนึ่งเคยบอกว่าคนไทยจะไม่เน้น ambition เพราะว่าแบบเออกลัวว่าจะแบบดูแบบก้าวร้าวอะไรเงี้ยแต่ผมว่า ยุคนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วก็ คำว่ากระหายเนี่ยถ้าเป็นการกระหายแบบเออ <laughs> ไม่ใช่เอาไปหลอกเงินคนอื่นนะเนี่ยกระหายแบบนี้ไม่ดีหรือโลภเนี่ยไปโกงไปโอ้โห แต่เขาว่ากระหายเพื่อจะได้ในสิ่งที่ควรได้ในสิ่งที่มันดี อ่ะอันนี้ควรจะกระหายอ่ะนี่นี่ผมคิดว่าเออเนี่ยผมรู้สึกว่าคลิปเนี่ยผมพูดแล้วผมมีพลังนะแล้วก็พลังเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนผมจะพูดรัวเร็วนะ อันนี้ยังมีรัวอยู่แต่ว่ามันมันเหมือนกับว่ามันมีพลังที่มีสติเออคือผมก็เลยนิยามว่า ไอ้ energy เนี่ยมันคือพลังที่มีสติ ความกระหายที่มันที่จะที่ได้แล้ว เดินเนี่ยนะ พร้อมจะรับเพื่อนฝูงแต่ถ้าณวันนั้นไม่มีใครอยู่ตรงนั้น คุณก็พร้อมเดินไปเพียงลำพัง นะครับเพื่อจะไปสู่ตรงนั้นคือเรียกว่าเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าต้องเอาให้ได้ นิยามสั้นๆเดินหน้าและต้องเอาให้ได้ นะครับ แต่ในเชิงกลยุทธ์นะผมเสริมเข้าไปนะ บางครั้งเนี่ย ไปเจอต่อ เข้าใจไหมผมก็มีคำหนึ่งที่เสริมเข้าไปคือ เดินให้สุดทาง แต่เดินหลายๆทางอ่าอันเนี้ยผมพูดย้ำหลายครั้งเนี่ยเพราะงั้นเนี่ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมค้นพบและผมตกผลึกใน energy แล้ว ทีนี้ขอทิ้งท้ายคลิปนิดนึง มีสิ่งนี้คือตอนนี้ผมเชียร์นางงามคนหนึ่งชื่อพลอยพิษนะ ก็ช่วงนี้เขาโดนผู้ใหญ่งอนนะครับแต่ว่าแล้วมันมีสิ่งที่ผมอยากบอกเขาหลายครั้งคือเขาคือนางงามแกเนี่ยนะเขาไม่ใช่เน้นสวยอย่างเดียวนะ ส่วนใหญ่หลังๆบอสมันมันบอสเขาเน้นในทาง business ต้องขายของได้ด้วยไง ทีเนี้ยแสบเนี่ยอยากจะได้ top ห้าหรือ top สิบเนี่ยด้อมควรจะมี ห้าพัน แต่แสบมีแค่พันพันกว่า พันสอง นะครับ แล้วยังเจออุปสรรคหลายอย่างนะ แล้วผมก็มองว่าภาพลักษณ์หนึ่งของแสบเนี่ยนะก็คือตอนประกวดวัน final เขามีความเป็น queen queen นี่ก็คือพลังแบบหนึ่ง นะครับเนี่ยแหละพลังบางอย่างนะแต่มันมากกว่านั้นคือหลายคนก็เป็น queen แต่แสบจะ ก้าวเข้าไปให้เหนือกว่า queen คนอื่นเนี่ยต้องเอาจุดเด่นของตัวเองเข้าสู้คือความเป็นนักจัดการ คือเขาสร้างธุรกิจของเขาขึ้นมาคือนางงามหลายคนสร้างธุรกิจแต่เป็นการทำธุรกิจแบบ ก็ก็ดีแต่ว่ามันเป็นการธุรกิจแบบอ่ะขายของอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องการบริหารจัดการเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เข้าถึงแต่แสบเขามีความตรงนี้ผมก็เลยบอกเอาตรงนี้นะแล้วเขาก็ เนี่ย เริ่มเดินเกมนะไอ้ธุรกิจ อ่าตอนนี้ได้คำนิยามจากคนที่คนที่งอนเขาอยู่นะ เขาเป็นธุรกิจอ่าขาย สัตว์เลี้ยง exotic สิงโตยังมีนะแล้วเขาก็คิดนู่นคิดนี่นะ นั่นแหละอันเนี้ย คือสิ่งที่เขาปลุกขึ้นมาได้แล้วแล้วมันก็คล้องกับผมพอดีผมก็เกิดไอเดียของผมพอดีนะ ทีเนี้ยเสริมท้าย อ่าคลิปที่ผมลงไปเมื่อวานเนี่ยผม บอกว่าผมค้นพบวิถีทางแล้ว เนี่ยแล้วแต่ตอนนั้นผมยังไม่ชัดเจนคือผมนอนดึกนะวันนั้นนะตีสี่ตีห้าเลยนะนั่งคุยกันเรื่องเจ้าแสบเนี่ย อ่าพลอยพิษเนี่ยแล้วก็ได้คุยกับเด็กๆรุ่นใหม่หลายคนอ่าคนหนึ่งนะอายุสิบห้านะครับชื่อบิวนะเขามีพลังมากผมก็เลยคิดว่า อ่า ธุรกิจหนังสือที่ผมเคยอ่านอีกอันหนึ่งนะวันนี้อาจจะปฏิปต่อหลายอย่างแต่จริงๆถ้าเกิดคุณฟังแล้วคุณเข้าใจนะมันจะดีมาก หนังสือเขาบอก Who not how คือหลายครั้งเราไปเน้นกลยุทธ์แต่จริงๆอ่ะ who นี่แหละจะมาช่วยคุณนะ โอเคของผมมันเหมือนจะออกนอกเส้นทางนะไปเจอนางงามแล้วก็เจอเครือข่ายนางงามนะ แต่การที่ผมไปช่วยเขาคิดกลยุทธ์เนี่ยผมกลับได้ด้วยตัวเองนะอย่างตอนที่ผมตกผลึกเนี่ยเรื่อง เรื่อง energy เนี่ยผมก็ได้มาจากแม่กุหลาบผสมกับช่วยแสบผสมกับเจอบิวนะแล้วผมคิดว่าการที่ผมพยายามจะ ช่วยแสบขายของนะขายหมาแมว อะไรของเขาเนี่ยนะถึงแม้ตัวละแสนเนี่ยนะ แล้วเขาทำ TikTok ที่ชื่อว่า พี พี Kingdom ครับ แล้วตอนแรกผมไปขอคลิป ขอรูปมาจากเพนกวินผู้ช่วยเขานะผมก็ อ่า เรียกว่ายังไงอ่ะ เขาก็ยุ่งๆอะไรเงี้ยแล้วผมก็เออแบบเขาคงจะเครียดๆผมก็ไม่เป็นไรผมขอดูดคลิปแล้วกันผมดูดคลิปมาลงเลยแล้วก็มาลงในลงใน YouTube ของผมนะแล้วเดี๋ยวผมกลับว่าผมจะช่วยก็ลงได้อีกนะหนึ่งเพิ่มคอนเทนต์ให้ผมถึงแม้ว่าคอนเทนต์นั้นน่ะมันจะลงโฆษณาไม่ได้แต่มันก็เป็นคอนเทนต์สอง อันนี้สำคัญกว่าเพิ่มคอนเทนต์เลยนะเพราะคอนเทนต์นะผมคิดได้เยอะแยะ มันทำให้ผมคิดว่าเออเนี่ย คอนเทนต์มันอยู่รอบทิศนะแล้วทำให้เกิดผมเกิดการจัดระเบียบ ในในตัวผมว่าเฮ้ยจะเอาคอนเทนต์หรือจัดระเบียบคอนเทนต์ยังไงเอามาลงเอาเนี่ยเอาทุกอย่างเหมือนกับว่าตอนนี้คิดอะไรได้เอามาลงแต่คอนเทนต์ผมยังเหลือคิวอีกเพียบเลยนะแต่นั่นแหละไม่เป็นไรเนี่ยไอ้อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้ผมตกผลึก คือเจออะไรเอามาลงทำอะไรทำได้ทำลุยนี่แหละมันก็ตรงกับสูตรนี้ถูกไหมครับแน่นอนรายได้มันอาจจะยังไม่ได้ในช่วงแรก แต่ผมก็มีแผนในเชิงหารายได้ของผมไว้ส่วนหนึ่งนะไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวคล้ายๆว่า จริงๆอ่ะมันควรจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุ่มกับไอ้ตัวหารายได้ แต่ตอนนี้อยู่ในช่วงทดลองผมนะผมจะแบ่งเป็นครึ่งๆหรือตรงนี้อาจจะสักเจ็ดสิบนะทำไปก่อนแล้วผมเชื่อว่ามันจะนำมาสู่รายได้ในอนาคตนะแต่ที่แน่ๆคือรายได้จากคอนเทนต์เหล่านี้ ถ้าเป็นคลิปเข้มมุกของผมมันได้ตังค์ถึงแม้จะไม่เยอะนะส่วนในคลิปเหล่านี้ผมหวังว่าจะมีสักคลิปหนึ่งที่เฮ้ย มันปิ๊งแล้วผมก็ต่อยอดคลิปเหล่านั้นไปได้ นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยผมยังไม่ได้คิดกับรายได้ตรงนี้มากแต่เป็นการจัดระเบียบกระบวนการที่นำไปสู่รายได้ซึ่งผมมาตกผลึกแล้ว แล้วผมจะสร้างโรงหล่อโรงหล่ออักษรหรือโรงหล่อคลิปของผมเนี่ยผลิตคลิปขึ้นมาเนี่ย ความสำเร็จของผมเนี่ยเอาในช่วงสิบวันนี้ก่อนนะ ก็คือวันที่หนึ่งพฤศจิกายนถึงวันที่สิบอ่ะผมจะต้องผลิตคลิปให้ได้วันละยี่สิบคลิปทุกวัน นะครับไม่รวมของแสบนะเพราะว่าอันนั้นเป็นเป็นของเขาผลิตอันนั้นผมช่วยเขาเฉยแต่ของผมเอง นะยี่สิบคลิปนะนั่นแหละอันนี้ผมถือว่าสำเร็จ นะและหลังจากวันที่สิบแล้วเนี่ยถ้ายังไม่ได้ตังค์ผมก็ต้องไปทำอย่างอื่นเพิ่มไอคลิปอาจจะไม่ถึงยี่สิบไม่เป็นไรอ่ะอันนี้ค่อยเป็น step แต่ตอนนี้ผมจัดระเบียบตัวเองได้แล้วอันนี้คือ วันที่สามที่ผมรู้สึกผม happy มากๆและมีพลังมากๆนะครับนี่เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องธุรกิจที่ปรึกษาผมจะเป็นที่ปรึกษาธุรกิจ แต่เดิมผมก็เอ๊ะใครจะมาจ้างแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรไม่จ้างไม่รู้แต่ผมพูดไปก่อนอ่าเอออีกอันที่ผมตกผลึกจากการอยู่ๆผมก็อยากจะฟังคลิป อ่าเกี่ยวกับเลือกตั้งอเมริกานะก็ได้ตกผลึกว่านี่แหละ โดนัลด์ทรัมป์อ่ะมีหลายอย่างเป็นจุดเสียจำไว้นะผมไม่เชียร์แล้วตอนนี้ผมว่าผมอยากให้แฮร์ริสได้ แต่ผมว่าจุดเด่นของทรัมป์นี่คือการลงมือทำนะ พูด โอเคแต่พูดอาจจะไม่ทำตามที่พูดทั้งหมดแต่เขาทำทำจริงนะแต่พรรคของแฮร์ริสนี่มันพรรคที่แบบ เหมือนแทงกักเยอะอะซึ่งมันน่าเบื่อแต่ มันมีการกระทำในเชิงของ policy บางอย่างของพรรคเดโมแครตมันไม่มันตอนแรกผมไปเปรียบเทียบว่าเขาเหมือนพรรคบางอย่างในบ้านเมืองไทยซึ่งผมก็ไม่ได้ anti เขานะ แล้วผมก็ เอออย่าไปพูดถึงเอาเป็นว่า พรรคเดโมแครตของเขาเนี่ย มันมีการวางแกน strategy อยู่นะ อายกตัวอย่างที่ชัดเจนคือ สงครามยูเครน ดูเหมือนเขาจะไม่ทำอะไรแล้วปล่อยให้ตรงนี้ไงแต่ทำเนี่ยเขาจะ หาทางเลิกสงครามใช่ไหมแต่การทำสงการไม่ทำอะไรของอเมริกาหรือว่าการทำแบบที่มันน่าเบื่อหนุนยูเครนเนี่ยมันคือการทำเพราะว่า เขาใช้สงครามเอาง่ายๆคือสงครามยืดเยื้อทำให้รัสเซียพ่ากำลังไปเพราะว่าพูดถึงพลังเศรษฐกิจนะถึงแม้อเมริกาเขาจะ มีคนว่าว่าแบงก์กงเต็กอะไรก็แล้วแต่แต่พลังเขาอะ มันมีพวกไอทงไอทีที่สร้างรายได้เขาเยอะนะ เขาพอจะหนุนสงครามเพราะนี่นี่จิบจอยแต่รัสเซียเนี่ยจะยืนระยะไม่ไหวเนี่ยอันเนี้ย เป็นการทำแบบไม่ทำของเขานะแต่มันก็ยังน่าเบื่ออยู่ดีนะในในเชิงหลายๆอย่างนะ เนี่ยแต่แต่ทำเนี่ยชัดเจนในการลงมือทำนะครับแต่โอเคไอเรื่องอเมริกาเนี่ยผมไม่ยุ่งแล้วผมไม่เชื่อว่ามันจะกระทบไทยขนาดนั้นแต่ผมแค่เอา บุคลิกของการลงมือทำออกมาประยุกต์ใช้กับตัวผมอันนี้ อันนี้สำคัญมากนะครับคลิปเนี้ยผมอาจจะไปลงนะครับอาจจะไม่เกี่ยวกับพลอยพิษโดยตรงแต่ว่า มันมีเนื้อหาของเขาในนั้นนะครับแต่เอาเป็นว่าผมลงของผมก่อน นะครับวันที่สามผมได้อะไรครับ ผมได้ mindset ของผู้ยิ่งใหญ่หรือจิตวิทยาแห่งความร่ำรวยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อยากสนับสนุนช่องโอนเงินที่เลขที่บัญชีใน YouTube ในคอมเมนต์ของผมนะครับสวัสดีครับ